สวัสดีค่ะ วันนี้ CM Land House พาท่านผู้ชมมาพบกับที่ดินในฝันของหลายๆคนนะคะ เป็นที่ดินติดแม่น้ำปิงค่ะ เนื้อที่ 4 ไร่ 2 งาน 93 ตารางวา อยู่ที่ตำบลขี้เหล็ก อำเภอแม่ริม จังหวัดเชียงใหม่ ใกล้สี่แยกแม่มาลัยแค่ 2 กิโลเมตรนะคะ เข้าตัวเมืองแค่ 35 กิโลเมตรเท่านั้นค่ะ ตรงจุดนี้จะเป็นสะพานมิตรภาพดงป่าลันหนองมะจับนะคะ ซึ่งเราจะสามารถเห็นที่ดินด้านหลัง ตรงจุดนี้เลยค่ะ เห็นแนวลูกศรไหมคะ ที่ดินจะอยู่ห่างจากสะพานไปประมาณ 300 เมตรเท่านั้นค่ะ เมื่อลงสะพานก็จะเห็นที่ดิน อยู่ติดถนนลาดยางตรงนี้เลยนะคะ ด้านหลังของที่ดินก็จะติดลำน้ำแม่ปิง ตามภาพเลยนะคะ ตรงจุดนี้เราสามารถมองเห็นสะพานมิตรภาพที่เราขึ้นอยู่ด้านบนเมื่อสักครู่ค่ะ ห่างจากจุดนี้ไปประมาณ 300 เมตรเท่านั้นค่ะ ในช่วงนี้น้ำแห้งนะคะ ก็จะมองเห็นเป็นชายหาดที่เราสามารถเดินลงมาได้ แต่ในช่วงน้ำหลาก ก็จะไม่เคยท่วมถึงระดับที่ดิน ก็ถึงแค่ขอบตลิ่งเท่านั้นเองค่ะ ที่ดินมีขนาดหน้ากว้างประมาณ 40 เมตร ลึกประมาณ 170 และ 179 เมตร ด้านหลังติดลำน้ำปิง อยู่ใกล้แยกแม่มาลัยปาย 2 กม และก่อนถึงตลาดแม่มาลัย 3 กม ค่ะ เดินทางเข้าเมืองประมาณ 35 กม โดยถนนโชตนาและถนนเชียงใหม่พร้าว ด้านหน้าที่ดินติดถนนคอนกรีต กว้างประมาณ 40 เมตร ที่ดินอยู่ต่ำกว่าระดับถนนประมาณ 2 เมตรนะคะ แต่ที่นี่น้ำไม่เคยท่วม สาเหตุที่อยู่ต่ำกว่าระดับถนน เพราะว่าถนนมาสร้างภายหลังค่ะ ซึ่ง ระดับของที่ดินก็จะเป็นระดับปกติ เทียบเคียงกับบริเวณข้างเคียง ปัจจุบันรอบข้างก็จะทำสวนค่ะ ส่วนที่ดินของเราเป็นแปลงที่มีต้นลำไยตามลูกศรชี้นะคะ บริเวณพื้นที่ก็จะมีชาวบ้านมาปลูกผัก ปลูกข้าวโพด และส่วนใหญ่ก็จะเป็นบ้านพักตากอากาศ ที่ชาวต่างจังหวัดและชาวต่างชาตินิยมมาซื้อปลูกบ้านกันค่ะ ที่ดินของเรามีต้นลำไยประมาณ 20 ต้น และพื้นที่ส่วนหนึ่งก็จะปลูกผักตามฤดูกาลค่ะ สำหรับแนวเขตของที่ดินก็ดูตามลูกศรชี้นะคะ โดยบริเวณรอบของที่ดินมีวิวทิวทัศน์ที่สวยงาม เห็นวิวดอยเป็นบางส่วนตรงด้านท้ายของที่ดินซึ่งเป็นแม่น้ำปิงค่ะ ชาวบ้านในบริเวณนี้นิยมทำฟาร์มเพาะปลูก และมีเพื่อนบ้านเป็นฟาร์ม เป็นโฮมสเตย์ บ้านชาวต่างชาติ บ้านพักตากอากาศ ซึ่งมีผู้ที่นิยมมาอยู่ในโซนนี้เป็นจำนวนมาก เพราะอยู่ในชุมชนและไม่ไกลจากตลาด ร้านค้าค่ะ ปัจจุบันที่ดินแปลงนี้ยังไม่ได้เจาะรั้วทำทางขึ้นลงนะคะ ตอนนี้ยังขึ้นจากที่ดินของแปลงข้างเคียงอยู่ค่ะ ถ้าเปิดรั้วแล้วก็จะเห็นถนนใหญ่แบบนี้ค่ะ และปัจจุบันที่ดินยังไม่มีไฟฟ้าหรือน้ำประปานะคะ จะต้องขอติดตั้งเอง ส่วนน้ำสามารถเจาะบาดาลหรือใช้น้ำจากแม่น้ำปิงได้ค่ะ ไฟฟ้าก็อยู่ไม่ไกลนะคะ สามารถขอติดตั้งได้ เดี๋ยวเราจะไปชมด้านหลังของที่ดินกันนะคะ ตอนนี้เรามาถึงตรงด้านหลังของที่ดินค่ะ ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยในภาพมันไม่ใช่ถนนนะคะ ก็จะเป็น ด้านหลังซึ่งเป็นกรรมสิทธิ์ที่ดินของแต่ละแปลง แต่ว่าปัจจุบันยังไม่ได้ล้อมรั้ว ก็เลยสามารถเดินลัดกันไปแต่ละแปลงได้นะคะ ที่ดินของเราอยู่ตรงเสาปูนด้านในค่ะ ที่ดินเริ่มจากตรงเสาปูนนี้นะคะ ด้านซ้ายก็จะเป็นต้นลำไย ส่วนด้านขวา ด้านท้ายที่ดินตามโฉนดจะระบุเลยค่ะว่าติดแม่น้ำปิง ตรงนี้จะเห็นวิวชัดเจนมากค่ะ และมีทางลงไปชมชายหาดด้วยนะคะ เมื่อเราเดินเข้าไปจากด้านหลัง ในส่วนนี้จะเป็นพื้นที่ที่เขาปลูกต้นลำไยไว้ค่ะ รวมๆแล้วทั้งแปลงก็มีอยู่ประมาณ 20 ต้น อาณาเขตด้านข้างก็ตามแนวเสาปูนนะคะ ตรงนี้สามารถเดินไปด้านหน้าที่ดินได้ค่ะ ถ้าข้างเคียงล้อมรั้วหมดแล้วนะคะ เราก็จะต้องเข้าออกทางเดียวก็คือด้านหน้าของที่ดินค่ะ ซึ่งถนนที่เราเห็นด้านหลังเมื่อกี้ต้องย้ำนะคะ มันไม่ใช่ถนน แต่มันเป็นที่ดินของแต่ละแปลงเขาอยู่แล้ว มีเอกสารสิทธิ์ เพียงแต่ว่าตอนนี้เขาไม่ได้ล้อมรั้ว ก็เลยดูเหมือนกับเป็นทางเป็นถนนผ่านนะคะ ถ้าล้อมรั้วเรียบร้อยแล้วทุกคนก็ต้องเข้าออกด้านหน้าตรงถนนด้านหน้าทุกแปลงเลยค่ะ จากจุดนี้ตรงด้านหน้าสุดก็คือถนนคอนกรีตที่เราลงมาเมื่อสักครู่ค่ะ ทีนี้จะพาไปชมด้านหลังนะคะ ซึ่งเป็นทางที่เราจะลงไปแม่น้ำปิงค่ะ ตรงโซนนี้ที่เห็นเป็นถนนเนี่ย มันจะเป็นที่ดินงอกส่วนหนึ่งนะคะ ที่ดินงอกหมายความว่าเป็นที่ดินที่เกินมาจากดินที่ทับถมกันของแม่น้ำซึ่งเราสามารถใช้ประโยชน์ได้แต่เราครอบครองไม่ได้นะคะ ช่วงนี้เป็นช่วงที่น้ำแห้งน้ำลดลงค่ะ ปกติถ้าน้ำขึ้นสูงสุดก็จะอยู่ระดับขอบตลิ่งที่เราเห็นด้านบนนะคะ แต่ไม่เคยท่วมขึ้นสูงจนถึงที่ดินค่ะ สวยมากๆเลยใช่ไหมคะ ตรงนี้สามารถสร้างเป็นบ้านพักตากอากาศสวยๆ เป็นบ้านพักในฝันได้เลยค่ะ แปลงนี้ลดราคาขายขาดทุน 6.5 ล้านบาท ของงดต่อรองแล้วนะคะ เพราะเป็นที่ติดน้ำปิงที่ถูกที่สุดในย่านนี้ เช็คราคาก่อนได้ค่ะ สำหรับการเดินทาง ท่านสามารถเริ่มจากสี่แยกข่วงสิงห์มาทางถนนโชตนาประมาณ 30 กิโลเมตร เมื่อถึงสี่แยกแม่มาลัยปาย สังเกตดูจะมีร้าน Air Diamond Cafe นะคะ ที่มีเครื่องบินเครื่องใหญ่ๆ อยู่ตรงมุมถนนนะคะ เมื่อถึงแยกก็เลี้ยวขวาและเดินทางต่อไปอีกประมาณ 1.3 กิโลเมตรค่ะ ซึ่งถนนเส้นนี้เป็นทางเชื่อมต่อระหว่างถนนเชียงใหม่พร้าว ซึ่งเดินทางจากตรงนี้ไปอีกไม่ถึง 2 กิโลเมตรค่ะ เมื่อขับมาจนถึงสี่แยกไฟแดงให้เลี้ยวซ้ายและเลี้ยวไปอีกประมาณ 1 กิโลเมตรค่ะ ซึ่งตลอดเส้นทางจะเป็นชุมชน มีร้านค้า บ้านเรือน โรงเรียน และสถานีอนามัยต่างๆ มีไฟสาธารณะตลอดเส้นทาง ไม่เปลี่ยวค่ะ และเมื่อมาถึงสะพานมิตรภาพ ขับลงสะพานไปอีกประมาณ 300 เมตร ก็จะถึงที่ดินแล้วค่ะ การชมที่ดินจำเป็นจะต้องชี้แนวเขตไปพร้อมกันค่ะ ท่านที่สนใจจะชมที่ดิน กรุณานัดล่วงหน้าอย่างน้อย 1 วัน โดยติดต่อตามเบอร์โทรศัพท์และไลน์ที่ขึ้นอยู่นี้นะคะ หรืออ่านรายละเอียดเพิ่มเติมที่ใต้คลิปนี้ หรือในช่องคอมเมนต์ที่เราใส่รายละเอียดและลิงก์รูปภาพไว้ให้ค่ะ และฝากกดกระดิ่งติดตาม เพื่อได้รับชมคลิปใหม่ๆ อสังหาริมทรัพย์สวยๆก่อนใคร สำหรับวันนี้ขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ